สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวอีสานอีกแล้ว มื้อนี้สาวอีสานสิพาไปเบิ่งวิธีแก้เอวกางเกงยีนค่ะ เนี่ยค่ะเนาะ เราก็ต้องตัด แบะออกมา แก้เอวบ่พอเดะค่ะ ได้แก้เป้า แก้ขานำเลยเดะค่ะนี่ เพราะว่าขากางเกงใหญ่ เป้าก็ยาวนำ เอวก็ใหญ่แหมค่ะ เข้าทุกสัดส่วนเลย สองตัวค่ะ มียีนยืดกับยีนไม่ยืดนะคะ สองตัว มื้อนี้เราสิมาแก้เอวกางเกงให้เบิ่งค่ะว่าขั้นตอนและวิธีแก้ แก้จั่งใดแหมค่ะ เนี่ยค่ะ รุ่นนี้แล้วเราบ่เลาะหรอกค่ะ เราตัดอย่างเดียว เพราะว่ามันใหญ่ค่ะ มันใหญ่คักอีหลี แต่ถ้ามันน้อยก็สิได้เลาะอยู่ แต่นี่มันใหญ่เราตัดเลย ตัดเพื่อที่จะเอาทรงมันไว้แหมค่ะ ตะเข็บหลังแบะออกไปเลยค่ะเนาะ สองตัว แล้วเราก็สิมาประกอบเป้า เป้าหลังเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์บ้างนะคะสำหรับคนที่สนใจในการแก้กางเกงค่ะเนาะ สำหรับคนที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านตัดเย็บเสื้อผ้า ดูไว้เป็นแนวทางค่ะว่าแก้เอวแก้ยังไงแม้ จากเอวสามสิบหกให้เหลือสามสิบเอ็ด แล้วก็เอวสามสิบสี่ให้เหลือสามสิบไหมค่ะ เพราะว่ามันสิมีอีกตัวหนึ่งเป็นยีนยืด อีกตัวหนึ่งยีนบ่ยืดเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งขั้นตอนกันเลยค่ะว่าเฮ็ดจั่งใดแน่เนาะ แอนแอนแอน และแล้วเอวกางเกงก็เหลืออยู่สามสิบเอ็ด สิบห้าครึ่ง เท่ากับสามสิบเอ็ด เอวนะคะเอว จากเอวสามสิบหก จากเอวสามสิบหก จากเอวสามสิบหกด้วยค่ะ นี่ ลดเหลือเอวสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ตัวนี้จะไม่ยืด ส่วนตัวนี้ แรกๆเอวสามสิบสี่ จะเป็นตัวยืดตัวนี้ยืด จะเหลืออยู่เอวสามสิบ สามสิบ สิบห้า สอง สามสิบ จากเอวสามสิบสี่ จากเอวสามสิบสี่เหลือสามสิบ ปาดออกจากนิ้วเนี่ย สี่นิ้ว ตัวละสี่นิ้วสี่นิ้ว เรียบร้อยใส่หูขึ้นให้ เย็บเป้า เย็บขากางเกง เรียบร้อย ออกมาเป็นยังสี่ อันที่แหก อันที่แหกเมื่อวานนี้ประกอบเรียบร้อย นี่ออกมา สวยงามสวยงาม คือทอกันดีแท้ล่ะ เนาะแหกเป้า เย็บขาเรียบร้อย เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ส่งลูกค้า